ครับก็มาถึงตอนที่สองของการตะลุย shanghai วันนี้เราจะไปเจาะ นะครับใน World Expo นะครับวันที่ไปถึงก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยานะครับตรงกับวันเสาร์ตอนเช้าๆ ที่จริงแล้วก็ติดตามอุณหภูมิในประเทศไทยบอกว่าพยากรณ์อากาศเนี่ยนะครับ เข้าไปดูในเว็บตามนู่นตามนี่เนี่ยบอกว่าฝนตกแต่ปรากฏว่าตื่นเช้ามาแล้วโอ้ไม่มีฝนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพด้านหน้าโรงแรมที่พัก อย่าฝัน โฮเทล นะครับ ก็รถติดพอสมควร นะครับก็เข้าไปนี่มีทั้งทางลอดนะครับมุดลอดอันนี้อุโมงค์ลอดแม่น้ำไปเลย นะครับออกจากโรงแรมประมาณแปดโมงเศษๆนะครับก็ไปถึงที่ จัดงาน World Expo เนี่ยประมาณเก้าโมงก็ใช้เวลานั่งรถไปราวๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าประตูเขาเริ่มเปิดเก้าโมง ดูคลื่นมหาชนสิครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ คนเข้านี่เรียกว่าเหยียบ ห้าแสน คนได้ อันนี้จะเป็นอาวุธประจำกายที่ดีมากในการนั่งนะครับราคาประมาณสิบหยวนนะก็สี่สิบกว่าบาท นะครับนี่เราก็เข้ามาถึงงาน World Expo แล้วนะก็มีเจ้าหน้าที่ ตำรวจวันนั้นไปรู้สึกจะเป็นงานแต่งงานนะคู่บ่าวสาวรู้สึกแก่แก่ <laughs> อาจจะรีฮันนีมูนรีแมรี่เอจอะไรประมาณนั้น นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ลองดูซิบอกห้องน้ำจีนสกปรกก็สะอาดก็แบ่งเป็นฉี่แล้วก็อึสองฝั่ง ก็นั่งพักก่อนเอาแรงก่อนนะครับ
คนเป็นล้าน วันนี้ห้าแสนห้าแสน
เราไม่เชื่อดูสิครับคลื่นมหาชนที่หลั่งไหลมาในวันนั้นวันเสาร์ <laughs> ห้าแสนชัวร์ๆ อันนี้ก็ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับก็โอเคครับไม่ถึงกับแน่นหนามากเกินไปแต่ก็ไม่ละหลวมเกินไปนักนะครับ ตรวจตราอะไรเรียบร้อยก็เข้ามาถึงก็เป็นลานกว้างเลยนะครับสำหรับการจัดงาน World Expo เห็น ซุ้มอเมริกาอยู่ไกลๆอันนี้ก็เป็นรถที่ให้นั่งฟรีนะครับ นั่งไปยังพาวิเลียนต่างๆได้เลยเป็นรถไฟฟ้ามันพาวิเลียนแรกที่เราจะเข้าไปก็จะเป็นอิตาลี คิวยังไม่มีเลยนะครับวิ่งกันตัวปลิวเลยนะครับต้องรีบไปไม่งั้นเข้าคิวเยอะโดนขู่ไว้เยอะ นะครับคิวเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่อง ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับอันนี้ก็ตกแต่งประดับประดาไว้สวยงามนะครับสำหรับธีมของ World Expo นะครับโดยภาพรวมก็คือ Better City Better Life ก็พยายามแสดงถึงความกลมกลืนระหว่างเมืองและก็ชีวิตและก็คนในคอนเซปต์ของอิตาลี Pavilion นะครับก็นำเอาคอนเซปต์ในเรื่องของ City of Man เนี่ยแหละเมืองของมนุษย์เนี่ยนะครับเข้ามานะครับก็พยายามผสมผสานในเรื่องของ แฟชั่นนะศิลปะที่รุ่มรวยนะครับของอิตาลีไปอย่างเต็มที่ ตัวตึกของอิตาลี pavilion เนี่ยนะครับก็ออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจากการละเล่นของเด็กๆ เกมเขาเรียกว่าอะไรนะ pick up sticks เหมือนกับโยนโยน ไม้ลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น pavilion เขาจะออกแบบในลักษณะโครงสร้างแบบนี้ อันนี้ก็มีผู้ชายสองคนนะครับมาทำเฟอร์นิเจอร์ให้เห็น อันนี้ก็โรมนะครับเจาะให้ดูเลยนะครับ สถาปัตยกรรมที่ สวยสดงดงามมากนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เท่เลยนะครับนำเอาวงออเคสตรานะครับขึ้นมาไว้บนผนัง นะครับดูเขาทำ <laughs> อันนี้ก็รถเฟียตออกแบบเพื่อสวยเลยนะครับ แต่ไม่กล้าขับ อันนี้ก็เฟอร์นิเจอร์ก็แขวนไว้สวยงามระโยงระยางเลยนะครับ มีรองเท้ายักษ์ โอ้โห ดูแฟชั่น นะครับ อันนี้ก็เป็นแฟชั่น on the wall เหมือนกัน คล้ายๆกับออเคสตราอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับในปี สองพันสิบห้า World Expo จะจัดที่มิลานนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็น City of Man นี่แหละนะครับ แหมห้องนี้เข้าไปแล้วไม่อยากออก <laughs> ไวน์เต็มไวน์ชั้นดีของอิตาลีเลยนะครับ สวยสดงดงามมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่สองกันครับ ชั้นที่สองก็จะเป็นชั้น display เมืองสวยๆของอิตาลีนะครับ พร้อมกับสถาปัตยกรรมการตกแต่งสวนที่สวยงามนะครับ ใช้ แสงสะท้อนจากพื้นน้ำเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็น ห้องหนึ่งที่คนเข้าไปดูกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เวลามีน้อยครับ เราจะออกจากอิตาลี pavilion แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะ นะครับที่เยอรมัน นะครับ อันนี้ก็ให้เห็นเต็มตาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับความสวยสดงดงามของอิตาลี pavilion ครับ ออกจากอิตาลี pavilion มานิดนึงนะครับ ก็จะมาถึง pavilion ของประเทศอังกฤษเป็น outdoor ครับ อยู่ด้านนอกนะครับ เดินไปชมได้แต่แหมคิวเยอะ เวลาเรามีน้อยรีบไปดู pavilion ของเยอรมันดีกว่านะครับ เข้าคิว สาม ชั่วโมงเต็มๆ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ติดตามในตอนที่สามครับ